น้องในพระคริสต์ที่รักครับ วันนี้คณะนักร้องชายพระกิตติคุณกรุงเทพนะครับ จะถวายเสียงเพลง ด้วยบทเพลงสองเพลงนะครับ คณะนักร้องพระชายพระกิตติคุณ ปีนี้รับใช้พระเจ้าด้วยเสียงเพลงในการประกาศ เข้าปีที่สี่สิบนะครับ สี่สิบนะครับนั้นกำลังเป็นหนุ่มใหญ่ ก็เชิญหนุ่มๆนะครับ แล้วก็หนุ่มใหญ่นะครับที่ชอบในเสียงเพลง มาร่วมกันนะครับ ตั้งแต่ อาทิตย์ อาทิตย์หน้าเราหยุดนะครับทุกวันอาทิตย์เราจะมีฝึกซ้อมกันนะครับโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ อาจารย์จารุณีนะครับ รองศาสตราจารย์จารุณีเป็นผู้ฝึกสอนเราแล้วก็มีอาจารย์สุชัยเป็นผู้เล่นเปียโนให้เรานะครับเราอยากจะได้คนที่ ไม่จำเป็นต้องอายุเท่าเรานะครับที่หนุ่มยิ่งดีนะครับเราจะรู้สึกว่าเราจะได้ แบ่งเบาน้ำหนักเรื่องอายุลงไปหน่อยได้นะครับก็คณะนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคริสตจักรใดนะครับเราร่วมรับใช้กันด้วยความความรักในเสียงเพลงมาทั้งหมดมาสิบคริสตจักรนะครับเป็นตัวแทนจากสิบคริสตจักรแล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับของเพลงที่จะร้องนี่เราก็จะร้องเพลงถวายเพลงแรกก็คือ ทหารของพระคริสต์ รุกไปข้างหน้านะครับ Onward Christian Soldier เพลงที่สองก็จะเป็น ลุกขึ้น ลูกของพระเจ้าวันนี้นะครับลูกของพระเจ้าเราอยู่ที่นี่เราจะลุกขึ้นหมดนะครับอยากจะเชิญชวนว่าแบ่งเบางานของพระเจ้ามีเยอะนะฮะแต่คนมีน้อยนะครับก็เดี๋ยวจะจะเอาเพลงนี้หนุนใจพวกเรามีอยู่บนจอแล้วนะครับเนื้อร้องต่างๆขอบคุณครับ
Christ the Lion, Christ the Lion, leads against the foe. Forward into battle, see his banners go. Onward, Christian soldiers, marching as to war. With the cross of Jesus going on before. Onward we march against the foe, into battle we go, with the cross of the Lord. With the cross of Jesus on before, in the cross we march to conquer the foe. Christ ever onward we shall go, for his banner he has against the foe. Forward, going on with the cross of the Lord, see his banners go. With the cross of Jesus, forward we go, conquer the foe. With the cross of Jesus, going on before. Amen. Amen.
ลุกขึ้นลูกของพระเจ้า เสร็จงานเล็กน้อยนานา นำกำลังความคิดใจวิญญาณถวายแด่จอมราชา ลุกขึ้นลูกของพระเจ้า แผ่นดินพระองค์ยืนนานยืนนานเริ่มวันแห่งความเป็นพี่น้องกันหยุดราตรีอันเลวร้าย ลุกขึ้นลูกของพระเจ้าคริสตจักรรอคอยท่านอยู่ งานมากงานมากและน้อยเกินกำลังเราเชิญท่านมาช่วยแบ่งเบา ลุกขึ้นยก
กางเขนเดินตามพระเยซูเจ้าเป็นพี่น้องเป็นพี่เป็นน้องพระคริสต์ของเราลุกขึ้นลูกของพระเจ้า